Old Trafford,
ส วัสดีครับผม
this is the theatre of dreams.
ตอนนี้ครับทุก ท่านอยู่กับผมเป้ยนาเวงนะครับ
Will you please welcome Bournemouth
วันนี้ เป้ยนาเวงครับจะพาทุกท่านครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
and your Manchester United?
ประจำฤดูกาล
Manchester United line up today.
2019 ถึง
Number 1,
2020 นะครับผม
David De Gea.
เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมบอร์นมัธนะครับผม
Number 5, Harry Maguire. Number 23, Luke
ซึ่งคู่นี้นะครับแข่งขันจริงก็คืนวันเสาร์ที่
Shaw. Number 6,
4 กรกฎาคมครับ 2563 นะครับ
Paul Pogba. Number 31,
เวลา 21.00 น.หรือว่า
Nemanja Matic.
3 ทุ่มตรงครับผม
And number 9,
เพื่อนๆก็สามารถรับชมได้ตามช่องทางต่างๆนะครับ
Anthony Martial.
การจำลองแมตช์นี้ขึ้นมานะครับผมใช้เกม FIFA 20 นะครับตั้งค่าให้ AI แข่งกันเอง โดยมีผมเป้ยนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมครับผมรักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะฮะ และนี่ก็คือ line up ครับของทางฝั่งเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ครับผม ก็ขอฝากช่อง YouTube นะฮะ NAWENG ROVER ครับผมแล้วก็แฟนเพจนาเวงเกมเมอร์แล้วก็ NAWENG ROVER นะ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม และนี่คือ line up ครับของทางฝั่ง AFC บอร์นมัธนะฮะวันนี้มาในระบบ 4-5-1 นะฮะ สำหรับเพื่อนครับที่ชมแล้วถูกใจชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครรับชมแล้ว ประทับใจยังไงก็สามารถกด Subscribe ช่อง NAWENG ROVER ด้วยครับผม
Thank you, Old Trafford.
เอาครับผม
Enjoy the game.
เกมในค่ำคืนนี้ครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ ผู้ตัดสินครับเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะเป่าเริ่มเกมกันในค่ำคืนนี้ครับนี่ครับมาซิยาวกองหน้าของแมนยูนะฮะ เอาครับกรรมการครับเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะครับ เป็นทางฝั่งแมนยูครับเจ้าบ้านคนนี้เริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ วันนี้ครับแมนยูมาชุดเสื้อสีแดงครับกางเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวามือของท่านผู้ชมนะฮะ ส่วนด้านของ AFC บอร์นมัธครับนี้มาชุดเสื้อสีออกเหลืองๆเขียวๆนะ บุกจากขวาไปซ้ายวันนี้ครับกลางคู่ของแมนยูนี่เป็นป็อกบากับ มาติดนะฮะยืนคู่กันนะฮะ บิดแรดฟอร์ดนะแรดฟอร์ดหลุดมาเปิดโคตรโอ้โหตรงนี้ครับเข้ามือทางด้านผู้รักษาประตูของฝั่ง AFC บอร์นมัธนะฮะ บอร์นมัธเตะสาดยาวขึ้นมานะครับ เริ่มเกมมา 5 ทีนี้แมนยูครับของบอลบุกเลยฮะ กินวูดพาบอลหนีด้านข้างครับไหลมาบีซากาคืนที่กินวูดเปิดเข้ามาแม่ อาเกเอาอาเกเตะบอลอัดพวกเดียวกันนะโอ้โหแต่ ยังเคลียร์ลูกนี้ไว้ได้เกือบไปครับทีมเยือนนะฮะ เอาวิลสัน ตั้งใหม่ที่ทางด้านของเลอมาครับ วิลสันไปไม่รอดนะฮะแมนยูเอาบอลคืนมาได้เร็วนะฮะ เฟอร์นันด์ครับให้ที่มาซิยาวด้านซ้ายเติมครับมาคัสแรดฟอร์ดอีกแล้วจังหวะนี้ไหลเข้ามาซัดเรียบร้อยครับ1-0นะ โอ้แมนยูขึ้นนำเร็วจังหวะนี้ครับ โอ้ต้องชมลูกเปิดของแรดฟอร์ดลูกนี้ครับยิงก็ได้เปิดก็ได้แต่เลือกที่จะเปิดให้กับทางด้านของ ใครเอ่ยแมสันกรีนวูดนะฮะลูกนี้ ยิงโดยซ้ายครับเรียบร้อยครับ1-0แมนยูขึ้นนำไวนะจังหวะนี้ เอาครับนี้แมนยูเริ่มเกมขึ้นมาแล้ว ครุกครับมาที่ แทงสวยครับไบลิงครับเล่นกับเรื่องมาเอาเรือมาพลาดนะฮะ ปอกบาครับมาที่กินวูด มาติดฮะ เล่นกับกินวูดครับออกมาที่เฟอร์นันด์ มาติดครับ ลูกชอ เอาลุยจับบอลพลาดกับแรดฟอร์ดฮะตามมาแย่งบอลคืนได้ไวนะสำหรับทางด้านของแมนยูครับผม มาติด ออกบอลมาที่ป็อกบา เฟอร์นันด์ครับ เอาครับกินวูดฮะพาบอลหนีด้านข้างครับ ตอกส้นมาตรงนี้ครับลิโก้ครับดักบอลได้ครับลิโก้ให้มาที่อาเก้ครับเตะสาดยาวขึ้นหน้ามาเลยนะ ยังเป็นบอลของแมนยูตรงนี้ครับผ่านมาจะ20นาทีครับแมนยู ตอนนี้แมนยูนี่บุกอยู่ฝั่งเดียวเลยฮะ เปิดมายังติดลิโก้ลิโก้ไม่ยอมให้ออกฮะเอาลิโก้เล่นยากแต่โชคดีครับที่ บิสซากานี้แย่บอลออกหลังนะฮะเป็นลูกตั้งเตะของทางทีมเยือนนะ นี่ครับภาพช้าอีกครั้งหนึ่งจังหวะที่แมนสันกรีนวูดซัดด้วยซ้ายครับ ประตูเบิกล่องของแมนยูนะฮะ นี่เป็นการแข่งขันก่อนเกมแข่งขันจริงจะเริ่มขึ้นฮะ อ๋อครับกองกลางของด้านของบอลมัดนะฮะ เลอมาครับตอนนี้มีอาการบาดเจ็บนะฮะ เฟเซอร์ครับเล่นกับคุกฮะคืนที่เฟเซอร์ เฟเซอร์จะไปเองเอายังได้ครับเฟเซอร์บิซากากัดไม่ปล่อยก็แทงมาด้านซ้ายครับเปิดเข้ามาโอ้โห แม็กควายสกัดไม่ได้บอลยังเข้าทางของบอลมัดนะ แต่เปิดลูกนี้เข้ามาไม่มีอะไรครับเป็นบอลของแมนยูครับ วิลเลียมครับขอไปไม่ใช่วิลเลียมมันเป็นลูกชอนะ วิลเลียมไม่ลงครับวันนี้ลูกชอลงแทนนะเอาครับมาซิยาว โอ้โหยังได้ด่าน2ไม่รอดครับ เลยมาครับคืนมาสมิธให้มาที่วิลสัน วิลสันเปิดนี่ติดทางมาติดนะฮะ เฟอร์นันด์ครับให้ที่ป็อกบา ป็อกบาไหลมาที่เฟอร์นันด์ เฟอร์นันด์วางด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดนะวันนี้ขึ้นเน้นบอลขึ้นบอลด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดนะฮะ ลูกชอเติมเกมครับแรดฟอร์ดให้มันมาซิยาวเบิร์นมาด้านซ้ายที่ลูกชอไหลเข้ากลางมาไม่แห่ตรงนี้เปิดไม่ดีครับ บอลมัดก็เตะทิ้งขึ้นหน้ามาบอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของแมนยูนะ ตอนนี้ทางด้านบอลมัดนี่ยังต่อเกมไม่ติดเลยฮะ อ้าวไม่ทุ่มนะทุ่มสิครับ อ้าวไม่ทุ่มนะโอ้โหการถ่วงเวลาแม่ ปอกบาครับ ให้มาที่ลูกชอ ลูกชอไหลมาติดนะมาติดมาเองโอ้โหเจอไม่รอดนะ บอลมัดจะโตกลับครับ เลอมา แหวกมาสองคนเลอมาเองฮะด้านขวาเติมฮะ เพื่อนขอบอลเลอมายังไม่ให้นะแทงมาตรงนี้อ้าวไม่ล้ำหน้านะ วิลสันเปิดตรงนี้มาเสาไกลขึ้นโมงโอ้โหนิดเดียวครับผมแม่ อย่างดีครับที่บิสซาก้ายังตามมาประกบแล้วก็ไม่ให้เล่นบอลง่ายๆนะ เดี๋ยวสิ่งที่แมนยูต้องระวังครับคือจังหวะการโต้กลับของทางฝั่งทีมเยือนนะ แมนยูเล่นสั้นครับให้มาที่อารอนบิสซาก้า บิสซาก้ายกเข้ากลางที่มาติดนะฮะ ไหลมาที่ป็อกบา ป็อกบาเลือกที่กินวูด กินวูดพาบอลตะลุยมาครับให้มาบิซาก้าฝากบอลที่ป็อกบาป็อกบาข้ามฟากด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดอีกแล้วครับ แรดฟอร์ดหาเหลี่ยมเปิดนะเปิดลูกนี้เข้ามาแต่มันโอ้โห เกิดไปฮะยังได้ลูกเตะมุมครับแมนยู ภาพช้าของทางด้าน จังหวะลุ้นประตูของบอร์นมัธทีมเยือนนะฮะ แมนยูเล่นสั้นนะบอลที่บิซาก้าเปิดมากลางประตูครับแม่ไบลิงยังมงสกัดไม่ได้ครับเอาจังหวะสวนกลับของบอร์นมัธนะ วิลสันล็อกหลบลูกชอแทงมาตรงนี้เอาครับวิลสันลูกนี้มีโอกาสครับวิลสันเข้าขวาซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ1-1โอ้โหแมนยูโดนจนได้นะ นี่ครับที่ผมเคยบอกเมื่อสักครู่นี้นะคือ บุกเพลินๆนี่ระวังจังหวะโต้กลับของบอร์นมัธนะแล้วก็เป็นผลจริงๆนะ โอ้กหลังแมนยูตรงนี้สกัดไม่ดีครับลุกชอตรงนี้แม่ เอาครับเรียบร้อยครับตอนนี้ครับสกอร์กลับมาเสมอกันที่1-1แล้วนะฮะ ช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกครับในนาทีที่ 43นะฮะโอ้โหแมนยู
Goal for Bournemouth, number 14, Callum Wilson.
โดนช่วงท้ายเกมนะฮะ ต้องดูครับว่าครึ่งแรกนี่ผู้ตัดสินจะทดกี่นาทีนะฮะ แมนยูครับค่อยต่อบอลขึ้นมาใหม่ครับตอนนี้เอา ครับผู้ตัดสินครับทดครึ่งแรก3
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
นาทีนะฮะ สมิ ธให้มาที่ทางด้านของไบลิงครับวางลูกนี้สวยครับ ตามมาตรงนี้ยังได้ครับวิลสัน เปิดโดยซ้ายเข้ามาเต็มกระบาลไหมโอ้โหนี้เกือบไปครับแม่ เดลิฟต้องเคลียร์ตรงนี้ขึ้นหน้าครับแล้วก็โค้ดครบ3นาทีนะแล้วก็ผู้ตัดสินปอนวิดเวลาการ แข่งขันครึ่งแรกครับผม เอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผม เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ ตอนนี้เป็นฝั่งของบอร์นมัธครับ เสมอกับแมนยูอยู่1-1นะต้องดูครับว่าครึ่งหลังนี้โซชาจะแก้เกมยังไงนะ แต่โอกาสยิงประตูกับครองบอลนี่แมนยูนี่เหนือกว่าเยอะนะ เอาครับวางมาที่แมสันกรีนวูดนะครับ ลูกนี้ ไม่ได้ครับตรงนี้ฮะเป็นลูกตั้งเตะของทีมเยือนบอร์นมัธนะฮะ กองเชียร์ของทางฝั่งเจ้าบ้านนี้ยังเอาอยู่นะยังให้กำลังใจลูกทีมอยู่ตรงนี้ ลามสเดลครับเตะสาดยาวขึ้นมา เอาบอลมัดเก็บบอลได้แดนกลางครับไบลิงเล่นกับวิลสันครับตรงนี้โดนสกัดได้ครับเป็นบอลของแมนยู ปอกบาครับมาที่มาติดฮะ มาติดพาบอลขึ้นมาเองครับให้มาที่ลูกชอ มาที่แรดฟอร์ดฮะคืนที่มาติด แรดฟอร์ดไหลเข้ากลางมามาสียาวออกมาที่เฟอร์นันด์พลิกมาสียาวสัดที่ซ้ายเรียบร้อยครับ1-0ชุดโชว์ลูกนี้นะ แมนยูครับต้นครึ่งหลังฮะ พลิกขึ้นนำอีกครั้ง2-1จากการยิงของมาซิยาวนะฮะ ลูกนี้ต้องชมทางบูโน่เฟอร์นันด์นะโอ้โหพลิกแหวกสอมาไหลมาซัดยัดเสาแรกเรียบร้อยครับ2-1เน้นๆครับลูกนี้ ไม่รอดครับ แมนยูครับตัวนี้ขึ้นนำ 2-1อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
Goal for Manchester United, number 9, Anthony Martial.
คุกครับไหลมาด้านซ้ายที่ลิโก้ ครับมาตั้งใหม่ที่อาเก้ฮะตอนนี้เซนเตอร์คู่ของทางบอร์นมัธนี่เริ่มดันเกมขึ้นมาแล้วตอนนี้ครับ นี่ถ้าเกมเป็นอย่างนี้แสดงว่าเกมเปิดแน่นะฮะจังหวะขึ้นเกมของแมนยูจะง่ายขึ้นนะฮะ บอลลึกมาด้านซ้ายทันนะตรงนี้เฟเซอร์คือมาที่ลิโก้เปิดมาติดทางกินวูดนะฮะ แมติดไหลมาที่ทางด้านบิซากาบิซากามีพื้นที่แตะยาวๆนะฮะ มาซิยาวขอบอลครับ คืนมาที่ป็อกบามาซิยาวเล่นกับป็อกบาครับ เฟอร์นันด์ ไหลมามาซิยาวไทยมาด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดครับลุกชอแต่ว่าโอ้โห
Substitution for Manchester United coming off the pitch,
ผู้ตัดสินยกธงล้ำ หน้าไปก่อนนะฮะเอาครับมาติดนะฮะโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งด้านเฟรสลงมา
number 31, United.
ฮะ
Coming onto the pitch,
ส่วนทางด้านของบอลมัดนี่ถอดเลอมาออกครับแล้วก็ส่งทางด้านของกอสลิงลงมานะฮะ
number 17, Fred.
ลามสเดลเตะมาครับแมนยูเก็บบอลได้ฮะ เฟอร์นันด์มาที่มาซิยาว มาซิยาว อย่างได้ครับแมนยูเฟอร์นันด์ครับไขว้มาที่ป็อกบา กินวูดเปิดตรงนี้ติดอาเก้นะเอาอาเก้ทำบอลลั่นไปเองฮะกินวูดไหลเข้ากลางป็อกบาซัดโอ้ย
Substitution for Bournemouth, coming off the pitch, number 13,
นี่ฮะดึงกลับจากวันนี้ครับ
Callum Wilson.
บอลซัดแบบไม่ต้องจับโอ้โหนี่นิด
Coming onto the pitch, number 7,
เดียวฮะ
Joshua King.
เอาครับเปลี่ยนตัวคนหนึ่งครับสำหรับบอลมัดนะฮะ เดี๋ยวส่งคันมาเดี๋ยวสักครู่รอไฮไลท์นะวิลสันโดนถอดออกครับแล้วส่งทางด้านของคิงลงมานะฮะ ลามสเดลครับทุบบอลไม่ได้ เป็นบอลของแมนยูครับตอนนี้ มาซิยาว ตอนนี้ผ่านชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันมาแล้วนะครับเป็นทางแมนยูนำอยู่2-1เปิดมาโมงเน้นๆเรียบอูนึกว่าหายลูกนี้แม่ แฮร์รี่แม็กควายครับดันขึ้นมาจังหวะนี้นะนึกว่าหายแล้วนะฮะโอ้โหนิดเดียวผม เกือบไปนะฮะ แมนยูพลาดโอกาสขึ้นนำ3-1นะฮะ ตอนนี้สกอร์แมนยูนำ1ลูกอะไรก็เกิดขึ้นได้นะไม่แน่ไม่นอนครับผม อาเก้ครับแต่วันนี้ต้องแก้ไขนะ ให้มาที่ลิโก้ ออกขอไปเป็นเฟเซอร์นะ กอสลิงครับจ่ายนี้ติดแมนยูครับเอาครับ เฟอร์มันเล่นกับเฟรดวางยาวด้านขวาครับ กินวูดเอาบอลลงสวยกินวูดเปิดเข้ามามาซิยาวจิ้มตรงนี้โอ้ยยังได้ลูกเตะมุมครับแมนยูตอนนี้มาเป็นระลอกระลอกนะฮะวันนี้ ครับกินวูดเปิดมามาซิยาวตรงนี้จิ้มเบาๆครับโอ้โหแต่ว่ายังติดทางลามสเดลนะฮะ ถ้าผมบรรยายชื่อผู้เล่นผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเพื่อนทุกท่านด้วยนะฮะใครทราบชื่อยังไงก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเข้ามาได้ครับผม เอาครับ บอลมัดเคลียร์ลูกนี้ขึ้นหน้ามาไม่มีอะไรให้เป็นลูกทุ่มของแมนยูนะฮะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วครับผม ยังเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะตอนนี้นำอยู่2-1นะฮะ ปอกบาครับมาที่เฟอร์นันด์ ไหลมาที่เฟร็ดแทงมามาซิยาวยิงตามน้ำโอ้โหนี่ยิงแป๊กนะฮะ ลิโก้พาบอลตะลุยมาเองแต่ว่าแต่โอ้โหเกือบออกครับผมแม่ กอสลิง เล่นกับลิโก้ฝ่ากลางกอสลิงก็ไปไม่ได้คืนมาที่คุกนะฮะคุกจ่ายพลาดนะแมนยูจะสวนจังหวะนี้ ปอกบาเล่นกับมาซิยาวเฟอร์นันดันสายเติมมาแรดฟอร์ดนะมาซิยาว เลือกมาเอามาซิยาวปล่อยให้ทางด้านกินวูดเล่นนะฮะ กินวูดเปิดมาจะติดทางลิโก้นะฮะแมนยูได้ทุ่มครับจังหวะนี้ ทุ่มย้อนมาครับบินซากาให้มาที่ป็อกบา เฟอร์นันด์ครับมาซิยาว คืนมาแต่ผู้ตัดสินเป่านี้จุดโทษนะโอ้โห แมนยูได้จุดโทษตรงนี้ฟาวล์จริงๆนะถ้าดูจากภาพช้านะ ไม่ต้องดูภาพช้าก็รู้ว่าฟาวล์โดนเตะไปเฉยแล้วเนี่ยจังหวะนี้บังบอลนะโอ้โห โดนเตะจากข้างหลังก็ฟาวล์แน่นอนครับลูกนี้ เฟอร์นันด์ครับวิ่งมาซัดเรียบร้อยครับแมนยูขึ้นนำ3-1ฮะ จากการยิงจุดโทษของบูโน่เฟอร์นันด์ฮะ เรียบร้อยครับผม ดูจากทรงแล้วแมนยูแมตช์นี้ไม่น่าพลาด3แต้มแล้วนะฮะ เนี่ยภาพช้า โอ้ผู้รักษาประตูของบอร์นมัธนี่ ได้แค่เซฟด้วยสายตานะฮะ ครับบอร์นมัธเริ่มเกมการแข่งขันนะเพื่อนๆครับใครรับชมแล้วถูกใจชอบใจก็ฝากกด ไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อนๆ เอาครับเฟอร์นะครับโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทางด้านของแอนเดสเปเรล่าลงมาผมตอนนี้แมนยูนะ ลิโก้ครับ ทุ่มย้อนที่อาเก้ครับ บอลที่คุกฮะ มาที่วิลสันจ่ายลูกนี้มาสมิธแทงเข้ากลางเป็นบอลของแมนยูฮะ แรดฟอร์ดเข้ากลางมาที่เฟรด โยกมาด้านขวาที่บิซาก้าชิปเข้ากลางมาครับเปล่าครับให้เล่นกับป็อกบา เปล่า มาด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดนะโอ้ครึ่งหลังมาแรดฟอร์ดนี่เงียบเลยนะฮะครึ่งหลัง เปล่าครับ มาที่ลูกชอไปเข้ากลางแรดฟอร์ดนะคือลูกชอเปิดลูกนี้เลียดโอ้โหป็อกบาเข้าไม่ถึงบอลนะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันแล้วเอาครับเปล่า เปิดมาเต็มเหนียวเรียบร้อยครับ4-1ครับพอป็อกบาจังหวะนี้โอ้โห ได้ประตูตอกย้ำชนะในช่วงท้ายเกมนะฮะ นี่ครับต้องชมจังหวะเปิดนะฮะ เปล่าครับเน้นๆลูกนี้ปอกบาใส่เหนียวๆตุยสายเรียบร้อยครับ โอ้วันนี้หมดรูปครับสำหรับทางด้านของทีมเยือนบอร์นมัธนะฮะ โดนเจ้าถิ่นอัดไปครับตอนนี้ 4-1 นะช่วงท้ายของครึ่งหลังด้วยนะฮะ
Goal for Manchester United.
ต้องดูครับว่าผู้ตัดสินครับจะทดเวลากี่นาทีนะฮะ
Number 6, Paul Pogba.
ทด3นาทีนั่นเพื่อนเอาครับมาซิยาวตะลุยมาเองครับ
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
มาซิยาวล็อกเข้าใน ยังได้ครับเปล่ามาเองจิ้มต่อมาที่กรีนวูดรอเพื่อนเติมครับโดนลุม3แห่เอาตัวรอดมาได้ครับ ออกบาไปมาที่บีซาก้าเปิดลูกนี้แรดฟอร์ดขึ้นแม่ ลูกชอเก็บบอลได้ฮะตอนนี้กรรมการทดครบ3นาทีแล้วนะฮะ แรดฟอร์ดเปิดมาเสาไกลเก็บบอลได้ครับบิซาก้าเปิดหนุนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแม่อาเก้ เอาครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างแมนยูกับบอร์นมัธครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านแมนยูครับเอาชนะสกอร์4-1คว้า3แต้มไว้ได้นะครับผมส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับ วันนี้ผมเปิ้ลนาเวงก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า